เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นสำหรับกรณีของเพจดังอย่างเจ๊มอยวีบวกได้โพสต์เรื่องราวระบุว่า ทำไมไม่กดมิเตอร์ น้องเดินทางมาจากหมอชิตลงที่สำเพ็ง น่าจะไม่ถึง 450 แต่นางเก็บเป็นรายหัวแล้วไม่กดมิเตอร์แฮชแท็ก กรมการขนส่ง โดยเจ้าของเรื่องราวได้เล่าไว้ว่าวันนี้เรานั่งรถตู้มาจากอ่างทองเพื่อมาลงที่หมอชิต ลงรถปุ๊บก็มีคนมาประกบถึง2คนรีบพาเราไปที่รถแท็กซี่เราก็ไม่ทราบว่าอะไรเพราะว่าเรามากับเพื่อน5คนพอขึ้นรถมีคนเข้ามาเก็บเงินตอนแรกเราก็เอะใจแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือว่าบ้านนอกนั่นเองเขาเก็บเงินเป็นรายหัวคนละ90รวมค่าทางด่วนอีก50ก็เป็น450แต่เรางงว่าเขาไม่กดมิเตอร์และที่สำคัญก็ไม่ได้ขึ้นทางด่วนแต่ก็เก็บค่าทางด่วน450กว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเราไม่อยากได้เงินคืนแต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์แก่คนอื่นๆโดยในโพสต์ดังกล่าวก็ได้มีการเอารูปของคนขับแท็กซี่ขึ้นมาโชว์ไว้ด้วยซึ่งเรื่องนี้ก็อยากให้มีการสอบสวนไปถึงกรมการขนส่งว่าการกระทำอย่างนี้ผิดกฎหมายหรือไม่และจะมีบทลงโทษอย่างไรและก็ทำอย่างนี้มาแล้วกี่ครั้ง